LG เปิดตัว ที วี Signature OLED M ที วีตัวแรกกับระบบ Zero Connect แบบไร้สาย กลับไปที่งาน ซี อี เอส ที่ผ่านมาค่ะ LG เขาได้เปิดตัวทีวีตัวหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่า Signature OLED M Model ที่ สาม ซึ่งความพิเศษของตัวนี้ก็คือเขาเป็นเทคโนโลยีแบบ Zero Connect นั่นคือไม่จำเป็นที่จะต้องเสียบสายค่ะ เขาเป็นโซลูชันแบบไร้สายเนอะคือถ้าคิดภาพทีวีแบบทั่วไปเนี่ยบริเวณด้านหลังหรือด้านข้างเนี่ยจะเต็มไปด้วยพอร์ตสำหรับการเสียบสายต่างๆ มากมายเลย แต่ตัวเทคโนโลยี Zero Connect ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องมีสายใด ๆ ให้มันวุ่นวายเลยค่ะ เป็นระบบเทคโนโลยีแบบไร้สายที่ช่วยให้การวางทีวีของเราเนี่ยมันดูสบายตา มันดู clean แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการแต่งบ้านมากๆเลยด้วย โดย ที วี Signature OLED M ตัวนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับกล่อง Zero Connect ที่สามารถส่งสัญญาณวิดีโอและเสียงสู่จอทีวีขนาด เก้าสิบเจ็ด นิ้วได้แบบไร้สาย ซึ่งเท่ากับว่าเราสามารถติดตั้งกล่อง Zero Connect ออกห่างจากตัวทีวีได้ทำให้เพิ่มบรรยากาศในการรับชมในบ้านมากยิ่งขึ้นค่ะ สร้างความเป็นระเบียบแก่สายตา และมอบอิสระในการจัดการพื้นที่ภายในบ้านให้กับผู้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้กล่อง Zero Connect ยังมาพร้อมกับช่องสำหรับเสียบอุปกรณ์ที่หลากหลาย เพื่อใช้สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นที่นิยมต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องรับสัญญาณเคเบิลหรือว่าดาวเทียม เกมคอนโซล หรือแม้กระทั่งเชื่อมต่อกับลำโพง soundbar รุ่นที่รองรับแบบไร้สายได้ เพื่อมอบเสียงที่ก้องกังวานและทรงพลังพร้อมความสะดวกในการเชื่อมต่อแบบไร้สายอีกด้วย ส่วนเรื่องหน้าจอค่ะเขาเป็นหน้าจอแบบ OLED ที่ให้สีดำสนิทและสีสันที่สมจริงทำให้ทีวีสามารถรับชมเนื้อหาที่มีความละเอียดระดับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ได้ และยังมาพร้อมระบบเสียงที่คมชัดค่ะ ปราศจากการรบกวนหรือคุณภาพที่ลดลง และเพื่อการดำเนินการอย่างไร้รอยต่อ LG เขาได้พัฒนาอัลกอริทึมที่ช่วยกำหนดเส้นทางการส่งสัญญาณที่เหมาะสมที่สุดทำให้ลดข้อผิดพลาดหรือว่าสิ่งรบกวนจากการตรวจจับสภาวะแวดล้อมได้ อย่างเช่นเมื่อคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงกำลังเดินอยู่ในห้องค่ะ อัลกอริทึมเขาจะเปลี่ยนเส้นทางการส่งสัญญาณให้เหมาะสมตามการเคลื่อนไหวในสิ่งแวดล้อมรอบด้าน และเพื่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ กล่อง Zero Connect ยังสามารถรองรับเทคโนโลยีการจดจำเสียง เท่ากับว่าผู้ใช้งานจะสามารถเปิดปิดและควบคุมทีวี LG และอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆ ผ่านคำสั่งเสียงได้อย่างง่ายดายก็เป็นครั้งแรกนะคะกับระบบ Zero Connect หรือว่าการเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านทางจอทีวีนะคะ เชื่อว่าอนาคตเราน่าจะได้เห็นสิ่งนี้อยู่บนอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายเลยด้วย ก็ต้องรอการพัฒนาของเทคโนโลยีตัวนี้ต่อๆไปค่ะ